ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ ซึ่งก็ให้โจทย์มาคือ แปด นะคะ และ จำนวนส่วนย่อยคือเลขสอง เหลือวงกลมส่วนย่อยตรงนี้ให้เราหาใช่ไหมคะ เขาบอกว่า สอง บวกกับจำนวนใดจะได้ แปด นะคะ ให้นักเรียนนับต่อจาก สอง ไปเลยนะคะ ก็คือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใส่เลขอะไรคะ เลข หก ใช่ไหมคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น หก บวกกับ สอง ก็เท่ากับ แปด แปด ตรงนี้คือ ส่วนรวมใช่ไหมคะ เมื่อแบ่งย่อยออกมาก็คือ หก บวกกับ สอง เท่ากับ แปด ดังนั้นนะคะ แปด เท่ากับ สอง บวก หก นะคะ เท่ากับ แปด มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนรวมคือ แปด นะคะ ส่วนย่อยเขาให้มาคือ สี่ ดังนั้น สี่ บวกอะไรจะเท่ากับ แปด นะคะ อ่า นับต่อจาก สี่ เลยก็คือ สี่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ใช่ไหมคะ สี่ อ่า ห้า หก เจ็ด แปด อ่า นับแล้ว เขียนไปเท่าไหร่คะ อ่า สี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้น สี่ บวกกับ สี่ ก็เท่ากับ แปด นะคะ โอเค ใส่เลข สี่ ลงไป ข้อที่เหลือนะคะ ให้นักเรียนลองทำเองดูนะคะ เราไปดูหน้า หกสิบ กันเลยค่ะ สำหรับหน้า หกสิบ นะคะ เขาบอกว่าการสลับที่ของการบวกนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เขาบอกว่าจาก สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า และ หนึ่ง บวก สี่ ก็เท่ากับ ห้า ดังนั้น สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง บวก สี่ ก็ต้องเท่ากับ ห้า เหมือนเดิมนะคะ โอเค นะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่สอง จาก ศูนย์ บวก หก เท่ากับ หก และ อะไรบวก ศูนย์ ก็เท่ากับ หก อ่า นักเรียนสังเกตดูดีๆค่ะ อ่า เหมือนกันนะคะ เมื่อ ศูนย์ บวก หก เท่ากับ หก ดังนั้น นะคะ หก บวก ศูนย์ ก็เท่ากับ หก เหมือนเดิม ใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้น ศูนย์ บวก หก เท่ากับ หก บวก ศูนย์ โอเคนะคะ อ่ะ อีก สาม ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ เราไปดูหน้า หกสิบสอง กันเลย หน้า หกสิบสอง เขาบอกว่า ให้ระบายสีนะคะในดอกไม้ที่ผลบวกเท่ากับจำนวนที่กำหนด อ่ะ อันนี้คือจำนวนที่เขากำหนดมานะคะ วงกลมส่วนรวมนี้คือ ที่เขากำหนดมา ดังนั้นเขาว่า จำนวนใดนะคะ เนี่ย ทั้งสี่ดอกเนี้ยจำนวนใดบวกกันได้สี่นะคะ เอามาดู สามบวกสอง ได้เท่าไหร่คะ สามแล้ว บวกกับสองอีก สาม สี่ ห้า อ่ะ ตรงนี้คือบวกกันแล้วได้ห้าใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้ล่ะ สองบวกสาม เหมือนกัน ได้จำนวนเดียวกันก็คือห้า โอเคไหมคะ มาดูตัวนี้ค่ะ สามบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ อ่ะ เราก็ระบายลงไปใช่ไหมคะ เท่ากับจำนวนที่เขากำหนดใช่ไหมคะ ระบายลงไปค่ะ อ่า ดังนั้นนะคะ ดังนั้น หนึ่งบวกสาม เป็นการสลับที่เหมือนกันใช่ไหมคะ ก็ได้จำนวนเดิมนะคะ จำนวนเดียวก็คือสี่ ให้ระบายสีเช่นกัน นักเรียนจะระบายสีคนละสีก็ได้นะคะ แต่ข้อใดไม่ตรงกับจำนวนที่เขากำหนดก็ไม่ต้องระบายนะคะ โอเคนะคะ ที่เหลือลองทำดูนะคะ กี่กระถาง อ่า โอเคค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะ หน้านี้หน้าที่หกสิบสาม นะคะ เขาบอกว่าสถานการณ์การบวก อ่า มาดูค่ะ เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นสถานการณ์ของการบวก A มีแมว สีขาวสามตัว สีน้ำตาลอีกสองตัวใช่ไหมคะ เขาถามว่ามีแมวสามตัว ใช่ไหมคะ อ่า แม่ซื้อมาให้อีกสองตัว รวมมีแมวห้าตัวใช่ไหมคะ อ่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อันนี้เรามีแมวอยู่แล้วสามตัว แม่ซื้อมาเพิ่มอีกสองตัวเป็น รวม อ่ะ นับต่อจากสามคือสี่ ห้า โอเค ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ อ่ะ ถูกใส่เครื่องหมายถูก อ่า อ่ะ ข้อต่อไปให้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ